จากที่สังเกตนะคะก็จะขอสะท้อนออกมาเพื่อที่จะนำไปพัฒนาเด็กเนาะแล้วก็การจัดทำสื่ออะไรต่อไป นะคะก็คือการนำเข้าสู่บทเรียนของครูผู้สอนก็จะใช้เพลงโอลงรูซึ่งทำให้ เด็กนะเกิดความสนุกสนาน และก็เร้าความสนใจในการเรียนของเด็กนะคะ ทีนี้พอแจกกล่อง ก็จะมีช้อนวิเศษซึ่งจะมีตัวพยัญชนะสลัก อยู่ในนั้นรวมกันทั้งหมดคุณครูก็จะกำหนดคำว่าคำที่หนึ่งก็คือคำว่ารัก คำส่วนมากก็จะเรียงได้ก็จะมีปฏิพลนะคะเด็กชายปฏิพล ที่นั่งอยู่กลุ่มที่3นะคะ จากเรื่องที่นักเรียนเรียงลำดับเหตุการณ์ถ้าเอานักเรียนออกมาแล้วก็ให้นักเรียนอ่านนะคะซึ่งข้อความที่นักเรียนให้อ่าน ข้อความที่นักเรียนอ่านที่โชว์บนกระดานข้างหน้า มันจะเป็นข้อความที่ตัวหนังสือมันน้อยไป ตัวเล็กนะคะแล้วก็เน้นรูปภาพใหญ่ซึ่งเด็กที่นั่งอยู่ข้างหลังจะมองไม่เห็นเลยก็จะไม่สามารถอ่านได้การสังเกตวันนี้ก็ถือว่า เด็กเขามีการสังเกตจากข้อความในแถบประโยคแล้ว ว่าคำนี้เขียนว่ายังไงคำ
ที่นำเสนอก็คล้ายๆของครูน้อยนะคะ ในเรื่องของการสะกดคำนะคะ บางเด็กบางคนเขาไม่ทราบ แล้วก็เขาเขียนการเรียงคำเนี่ยเขาเขียนสระ สระอิสระอีเนี่ยจะอยู่ข้างหลังตัวสะกดเลยนะคะ ก็เด็กก็จะไม่ทราบและครูก็เลยไม่ทั่วถึงในตรงนี้นะคะ ก็อยากให้ครู แจ้งให้เด็กให้ชัดเจนกว่านี้นะคะ
ให้เด็กนะคะอยากเข้ามาเรียนรู้กับเรานะคะ แล้วก็นะคะ สื่ออุปกรณ์เนี่ย ค่อนข้างที่จะนะคะ พอกับเด็กๆและคือเด็กๆก็จะมีในลักษณะของชิ้นอุปกรณ์เนี่ยนะคะทุกคนนะคะอันนี้คือก็ถ้ามันสอดคล้องกับสถานการณ์คือก็อยู่แล้วคือเด็กได้ใช้สื่ออุปกรณ์ของตัวเองนะคะ แล้วก็ จะมีเด็กนะคะบางคนที่เขาอาจจะไม่มีความถนัดในเรื่องของการอ่าน หรือว่านี่ค่ะคล่องแต่พอมาเป็นกลุ่ม เขามีเขาเรียกว่าแรงสนับสนุนในการที่จะเข้าไปในกลุ่มอยากจะช่วยนะคะมีความกระตือรือร้นถึงแม้ว่าคือเขาคนเดียวเขาอาจจะไม่ถนัดแต่พอเป็นกลุ่มเนี่ยเหมือนเพื่อนเขาช่วยเพื่อนกันอยู่ตรงนี้นะคะอันนี้ก็ขอชื่นชมนะคะมองไม่เห็นคำศัพท์ต่างๆเพราะนี้คือตรงนี้เราสามารถที่จะทำบัตรคำศัพท์ติดบนกระดาน ได้ด้วยนะคะเพื่อให้เขาได้ทวนว่าสิ่งที่เขากำลัง ผสมคำหรือว่าสะกดคำอยู่เนี่ยถูกต้องไหมนะคะอันนี้คือในภาพบริบทของ
ก็คือ
อันดับแรกก็ต้องขอชื่นชมก่อนนะคะว่าอาจารย์ก็มีการเตรียมตัวในการสอนที่ดีมากๆเลยนะคะรวมถึงการ ออกแบบในเรื่องของการมีสื่อการสอนนะคะที่มีความพร้อมเนาะให้เด็กได้แบบได้มีส่วนร่วมกันแบบทั้งเป็นเดี่ยวทั้งรายบุคคลนะคะรวมถึงใบงานกิจกรรมต่างๆที่ครบถ้วนนะคะ ในส่วนของแผนการสอนเนี่ย ต้องขออนุญาตพูดว่า ในส่วนของจุดประสงค์การเรียนรู้เนี่ยนะคะที่ครูที่อาจารย์วงไว้เนี่ยคือจริงๆแล้วน่าจะสลับ กันก็คือ
เมื่อวานนี้อาจารย์
มันน่าจะไอ้ตรงเนี้ย สิ่งที่วัดเนี่ยมันน่าจะไปอยู่ข้างหน้าค่ะก็คือเป็นตัว KPA นั่นหมายความว่าที่เราดูเนี่ยก็คือชื่อเรื่องก็คือเป็นการอ่านเพื่อเรียงลำดับเหตุการณ์ใช่ไหมคะนั่นหมายความว่าองค์ความรู้วันนี้เด็กก็จะได้หลักการอ่านหรือว่าวิธีการเรียงลำดับเหตุการณ์ใช่ไหมคะส่วนกระบวนการหรือทักษะที่เด็กควรจะได้คือเป็นเรื่องของการเล่าเรื่องเหตุการณ์หรือว่าการเรียงลำดับเหตุการณ์ว่าใบงานใบความรู้เนี่ยน่าสนใจนะคะแล้วก็ดีมากๆนะคะเพียงแต่ว่ามันถูกนำมาใช้มันอาจจะสลับที่กันนิดนึง ควรจะต้องให้ใช้กระบวนการกลุ่มช่วยตาม CIRC ก็คือแบบ cooperative learning ก็คือการเรียนแบบร่วมมือค่ะหมายความว่าเด็กจะต้องช่วยกันเรียนแบบร่วมมือกันช่วยกันเรียนก่อน อย่าเพิ่งแบบไปเดี่ยว ใช่ไหมคะพอเรียนแบบร่วมมือเสร็จแล้วเขาจะเกิดความมั่นใจ เพื่อนช่วยเพื่อนทีม
จากการจัดกิจกรรมการเรียน CIRC ก็ถือว่าต้องขอบพระคุณคณะ อาจารย์ที่ได้มาเยี่ยมวันนี้นะคะ แล้วก็คณะกรรมการที่ท่านผอ.แล้วก็ท่านรอง แล้วก็ คุณครูที่มีส่วนร่วมในการเรียนรู้ในวันนี้นะก็ได้นำกิจกรรมที่มีทั้งข้อดีแล้วก็ข้อเสนอแนะที่จะนำไปปรับใช้ในแผนต่อไปสำหรับนักเรียนนะคะก็ จะเอ่ยถึงข้อดีที่ได้วันนี้นะคะ ก็หนึ่งก็คือในเรื่องของการเตรียมสื่อ นะคะถือว่าได้ดีนะคะอันนี้จากท่านได้สังเกตนะคะสองก็คือ เกมสื่อมีหลากหลายแล้วก็พอกระเด็กนะคะ สามก็คือเสียงคุณครูเสียงดังฟังชัดอาจจะเป็นที่เด็กน้อยนะคะวันนี้ <laughs> ค่ะแล้วก็มี นักเรียนมีส่วนร่วมนะคะอันนี้คือข้อดีที่ท่านอาจารย์แนะนำนะคะ ส่วนที่ข้อ เสนอแนะที่จะต้องเพิ่มเติมในแผนต่อไปนะคะก็น้อมรับนะคะก็คือในเรื่องของ การที่ว่าเด็กนะคะนั่งในหลายกลุ่มแบบนี้คุณครูอาจจะเดินไม่ทั่วนะคะอันนี้ก็ต้องปรับในแผนต่อไปนะคะสองก็คือการปรับตัวหนังสือสื่อนะคะภาพอาจจะตัวใหญ่ภาพใหญ่แต่ตัวหนังสือเล็กอันนี้ต้องขอนำเรียนว่าด้วยความตื่นเต้นครูทำมาที่บ้านแล้วลืมมา <laughs> รีบเกินนะคะก็เลยลืมตัวนั้นไปก็จะนำไปปรับในแผนต่อไปสามก็คือการสะกดคำนะคะ ไอ้ที่ตรงนี้ก็คือ คุณครูให้เรียงนะคะให้เรียงแจกลูก แจกลูกนะคุณน้อยก็เลยให้เด็กวางอาจจะทำผิดเนาะอย่างเช่นก็ เดินแบบนี้นะคะก็ให้เอาสระอิมาวางช้อนมาวางต่อกันแบบนี้นะคะอาจจะ ด้วยความเข้าใจผิดนะคะ วางต่ออันนี้ก็จะนำไปปรับนะการวางแจกลูกสะกดคำ สี่ก็คือการพร้อมเพรียงของเด็กในชั้นเรียนในการอ่านเนื่องจากว่าใบงานอาจจะเยอะไป ให้ปรับลดใบงานลงแล้วก็ให้เด็กทำกระบวนการกลุ่มก่อนแล้วค่อยมาเดี่ยวเด็กจะได้ช่วยเหลือกันอันนี้นะคะก็จะนำไปปรับนะคะ สามก็คือของอาจารย์วรคุณว่าเรื่องของแผนใช่ไหมคะก็ในเรื่องของตัวชี้วัด ให้สอดคล้องกับตัวการประเมินมันสลับข้อกันใช่ไหมคะ อันนี้ก็น้อมรับคำ นะคะเสนอแนะ แล้วก็มีการ สอนให้สอนในเรื่องของใกล้ตัวเด็ก นะคะกิจกรรมไหนที่ไม่สอดคล้องก็ให้ตัดออกจากแผนมันจะได้กระชับเวลามากขึ้นนะคะตรงนี้แล้วก็ใบงานนะคะอันนี้พูดไปแล้วเนาะแล้วก็ปรับในเรื่องของอาจารย์นะคะ ในเรื่องของคะแนนนะคะรูบิกใช่ไหมคะในการประเมินให้ตรงกับใบงานให้เขียนชื่อ ให้ตรงไปกับใบงานที่วัดด้วยนะคะแล้วก็ของคุณครูแนะนำมาก็คือในเรื่องของการมีส่วนร่วมของเด็กทั้งคุณครูสิริพรแล้วก็คุณครูวราคมนะคะคือให้เด็กมีส่วนร่วมในการทำงานนะพยายามให้ดูเด็กทุกคนอันนี้ก็คือ ก็น้อมรับตรงนี้ในการแนะนำนะคะก็ขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะ
สามารถขอพึ่งกลาง ผู้อำนวยการโรงเรียนตำบลโคกกรวดผดุงรัฐประชานุกูลนะครับ วันนี้นะครับได้มาสังเกตคุณครูชวีคำเกิดนะครับในการ สอนวิชาภาษาไทยนะครับ ก็ ขอชื่นชมท่านนะครับ ว่าท่านได้เตรียมการเตรียมพร้อมมาอย่างดี นักเรียนให้ความสนใจมีกิจกรรมที่นักเรียนแล้วเรียนแล้วสนุกสนานเข้าใจตามเนื้อหาสาระในส่วนที่นักเรียนจะรับได้นะครับ เพราะฉะนั้นในส่วนตรงนี้ภาษาไทยเป็นวิชาที่จำเป็นถ้าเข้าใจแล้วก็สามารถที่จะ นำความรู้ตรงนี้ไปสู่กระบวนการของวิชาต่างๆ ได้อีกหลายช่องทางนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ก็ขอชื่นชมคุณครูชวีและก็ คณะกรรมการจากราชภัฏนะครับ ที่ได้มาให้คำแนะนำนะครับ ก็ขอขอบคุณเป็นอย่างสูงครับขอบคุณครับ